ร้อยห้าสิบตารางวา มันทำอะไรได้บ้าง อยากรู้ไปดูกัน ปลูกที่พักอาศัย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียง ปลูกผลไม้เอาไว้กิน ปลอดสารพิษด้วย ปลูกเตยหอมๆ และยังปลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้กินเอง น้ำเย็นสดชื่น
Yes!
ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลา หรือจะไว้ดูเล่นยามเหงา มะนาวก็ปลูกได้ เอาไว้กิน ไม่ต้องซื้อ ตอนนี้ลูกละติดแปดบาทแล้วนะ ผลผลิตออกลูกดกดก ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ อันนี้เป็นมะระขี้นก แจ๋ว ปลูกชะอมแทนรั้วได้เลย ไม่ต้องทำรั้วให้เสียตังค์ แถมยังกินได้ด้วย ผักสวนครัวเราก็มีให้พร้อม กระเพรา พริก มะเขือ บวบ ทางด้านหลังอีกเพียบ หรือจะขุดคลองไส้ไก่ เอาไว้ทำสวนเกษตร เล็กๆน้อยๆ ก็เหมาะดีนะ ใครอยากมีที่ทำกินแบบนี้ ติดต่อเราได้ที่ ขุนศรีวิว อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สดก็ได้ ผ่อนก็ดี รายละเอียดด้านนี้ ด้านนี้ หรือจะเข้าไปดูคลิปเต็มกันกับเหยี่ยวที่ดิน เดี๋ยวไปเตรียมทำเกษตรก่อนไปแล้วนะ